เราว่าเฮ็ดให้มันคือเพลงน่ะ หมู่เขาเจ้าเอา intro แบบสวยหรูเลยเดะ ย่อง intro พวกเนยเป็นแนะนำตัว
ไปหย่องเรา
ย่องไว้ก่อนย่องไว้ เดี๋ยวไปย่องบังชอนยิ้มหวาน
ยิ้มว่าจ้าเลย
มาเฮา กินซะก่อน เดี๋ยวกินซะก่อนซะ ซิมต้องซิมแล้ว ไป ต้องซิมแล้ว
แบบฮ้อน
โอ้ยสุกใหม่สิบ่ฮ้อนจั่งใดจาน
นี่
รอซะก่อนพักมือเบิ่งมึง
ลองเปิดได้เปิดได้
อัดไว้ ครูมาเบิ่งสิอ้าวครูเขามาเบิ่งอยู่ บ่เป็นหยังบ่เขามาเบิ่ง
ใน YouTube บ่
บ่ อัดวิดีโอซื่อๆ
เปิดได้
ตามจริงว่าสิเฮ็ดมื้อนี้ให้มันแล้วโลดอัดแล้วก็ส่ง
แล้วอัดวิดีโอในอันนี้ซื่อๆแน่บาง
เออ
เวลาคน คือไอ้อุ้มพ่อลูก
โอ้น้องจูน
เหรอ
แม่นน้องจูน
บ้านใด
บ้านเขาเนี่ยล่ะ บ่แม่นเอื้ออุ้มบ่แม่นคือ
คือแม่นแม่ข้างๆแบบ
น่ารักติล่ะเอื้ออุ้มเราซอยเด้ ขวัญใจนักเรียนทุกคนวิทยาคนนี้เนาะ
ดูบ่คนรวมบ่
เออคือไอ้อุ้ม ตัวเราจอยกว่าหัน
เนาะ แล้วอยู่
แต่ว่าเราขาว เออเราก็สูงประมาณส่ำนั่นล่ะ
มันขาวกูตอนมันขาว
คืออุ้ม เดี๋ยวคือบ่ได้ รายต่อไปอาจสิเป็นน้องม.4/1ก็ได้
ไผเนาะ
เรียนคู่กับคน
ไผนะ เออเขาอยู่
ไผนะ
เขา
หม้อเลย
มันเป็น4/1บ่วะ
อยู่เหียนอยู่บางคนต้อง
เออหนองน้ำ
ทางดำ
บักจอบอยู่ม.3มันอยู่4/1
เดียวกันเลย
อยู่ม.2
รุ่นต่อไป
เริ่มผม
ถ้าต้อง
บอลได้มัน
รุ่น
บักจอบอ้าย ปีหนึ่ง
ลูกบักลั่น
จอบอยู่ม.3
เจ้าลูกบักลั่น
มาเฮา เอาสักก่อนจักหลอดหนึ่งจริงๆมา อ่านคำคมเดี๋ยวขอเธอสุดท้ายแล้วพอ
มาบ่
ตัว
เพิ่นว่าอันมันพม่าบ่พม่าใส่วะ
มา
ยังบ่จักอยู่
เออ มา
คนกรุงเทพฯนี่
เดี๋ยวคำคมเขาบอกเองเปิดเขาสิลืมคำคม
นั่น ถ้าแต่ประเทศใดบ่
มาหนึ่งสองหนึ่งสองสามโอนั้นบักแตงโม โอนั้นบักส้มโอ โอนี่คงเป็นบักพร้าวน้ำหอม โอสมนวนอองตองแทโอมันน้ำมันยกรองแทนนอ ป้าเหลือใจ
ป้าเหลือใจ
โอ้คือมันใหญ่เอาหายแทโอเห็นแล้วอยากได้ คือสิเป็นตาไปคันเห็ดน้ำน้ำยังล่ะน้ำกลางอาทิ หูบ่ว่าอายนั้นมักคนดี หูบ่ว่าอายแพ้ความขาวจังสีแท้ดี ถึงขาวถึงยาวถึงใหญ่ลูกผู้ใดมันถึงใจแน่นออันนั้นละมันละของแท้บ่จากมูลพ่อหรือจากมูลแม่ เป็นอย่างคือให้มาเลยแท้ ให้ลายจนหาใจบ่ได้ บอกมาแล้วเป็นตาอายเหลือใจจนเก็บไปฝันคิดฮอดเจ้าว่าได้กอดได้หอมได้ดมดมได้ชื่นได้ชมได้ดมเจ้าได้หอดโอ้ย คือสิดีได้เป็นจังซี่ทุกอย่างได้ถอดเกิบยางในนาทงน้อยได้เก็บบักหอยมาก้อยกินกับเจ้า มื้อนี้ละเสียวเขาขึ้นเล่า ไปหาแนวมาเป่าทำแม่ โยโย่ลูกชายว่าไงลูกชาย
ว่า
เพลงนี้ก็ขอมอบให้กับ ว่าที่ครูที่หล่อที่สุดในโรงเรียนนะครับผม ครูธนากรจันทนามหรือที่รู้จักกันในนามครูกรอบด้วยนะครับผมครูเป็นคนน่ารักนิสัยดีน่าเข้าหาแถมใจดีมากเลยครับ ว่าที่ขวัญใจสาวๆโรงเรียนกุดข้าวปุ้นวิทยาทุกคนนะครับผม โอ้เราไงเอาหายแท้โอ้เห็นแล้วอยากได้ คือสิเป็นตาไปคันเห็ดน้ำน้ำยังล่ะน้ำกะทิ หูบ่ว่าอายนั้นมักคนดีหูบ่ว่าอายแพ้ความขาวจังสีแท้ดี ถึงขาวถึงยาวถึงใหญ่ลูกผู้ใดมันถือใจแน่นออันนั้นละมันเอาของแท้บ่จากมูลพ่อหรือจากมูลแม่ เป็นหยังคือให้มาเลยแท้ หลายจนหาใส่บ่ได้ เว้ามาแล้วเป็นตาอายเหลือใจ จนเก็บไปฝันคิดฮอด เจ้าว่าได้กอดได้หอมได้ดอมดม ได้ชื่นได้ชมได้ดมเจ้า ได้ฮอด โอ้ย คือสิดีแต่เป็นจั่งซี้ทุกอย่าง ได้ถอดเกิบย่างในนาทุ่งน้อย ได้เก็บบักหอยมาก้อยกินกับเจ้า มื้อนี้ละสิเอาเข้าเล้า ไปหาแนวมาเป่า ทำแม่ โอ้นั่นบักแตงโม โอ้นั่นบักส้มโอ โอ้นี่คงเป็นบักพร้าวน้ำหอม ป๊า เหลือใจ
คำคม คำคม
เฮ้ย เดี๋ยว เอาบักสุดท้ายไหม ลืม โอ้นั่นบักแตงโม โอ้นั่นบักส้มโอ โอ้นี่คงเป็นบักพร้าวน้ำหอม ป๊า เหลือใจ ยังไม่จบแค่นี้นะท่านผู้ชม เรายังมีคำคมส่งท้ายมาฝาก เด็กคืออนาคตของชาติ แล้วถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด นี่คำคมเขา
นักเรียน
นะครับผม นักเรียนคืออนาคตของชาติ แล้วถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ครูคืออนาคตของนักเรียน เออ โอ้ย คำคมก็ได้ ป๊าดเหลือใจ เดี๋ยวเด้อ ฮอดป๊าดเหลือใจ ป๊าดเหลือใจ ยังไม่จบแค่นี้นะครับผม พวกเรายังจะมีคำคมเล็กๆ น้อยๆ มาฝากอีกนะครับผม นักเรียนคืออนาคตของชาติ แล้วถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ครูก็คืออนาคตของนักเรียนนะครับผม ยอด นอนนอนต่อ มันบ่คล่องนะ คำคมมันต้องเอาจัง
ครูคืออนาคตของชาติ ครูทำผิดพลาด ชาติหมดไป
<laughs> ครูคืออนาคตของชาติ ครูทำผิดพลาดชาติหมดสิ้นไป เออ เดี๋ยวพ่อ ด่าทั้งเต็ม จบแล้วก็สิเป็นโยน มาจม เออ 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 เดี๋ยว กินซะก่อนเนาะ เศร้าอัดซะก่อน เจ็บมือ
ได้ 29
ไป 29 พอซะก่อน เดี๋ยวถ่ายรูป ถ่ายรูป ถ่ายรูป แชะรูป เอารูปขึ้นปกมา ถ่ายหันมา โอเคนะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe วันนี้พวกเราขอตัวลากันไปก่อนนะท่านผู้ชม ไว้เจอกันใหม่นะ ไปละ บ๊ายบาย